โอ้ยอิจฉา จิ๊บวสุเปย์หนักมอบของขวัญวันวาเลนไทน์จ๊ะจ๋าราคาหลักล้าน ทำเอาสาวๆตาร้อนมาเผากันเลยทีเดียวหลังจากนักร้องนักแสดงหนุ่มจิ๊บวสุแสงสิงแก้ว ทุ่มหนักมากเลยค่ะ ด้วยการมอบของขวัญวันวาเลนไทน์และก็วันครบรอบแต่งงานปีแรกให้กับภรรยาคนสวยจ๊ะจ๋าพริมรตาเดชอุดม ทั้งรถเงินสดดอกไม้ราคาหลักล้านจัดหนักจัดเต็ม พร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า 14 กุมภาพันธ์ 2565 สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานปีแรก เวลาผ่านไปเร็วมากผ่าน 12 เดือนของชีวิตคู่ไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับความรักเสียสละอดทนและความตั้งใจที่จะปรับตัวเข้าหากันที่จ๋ามีให้กับครอบครัวเล็กๆของเราตลอดมา อยากให้รู้ว่า appreciate และภูมิใจมากๆนะครับจ๋าเคยเปรยๆเสมอว่าชอบพาหนะที่มีสีสันสดใสสำหรับงานนำส่งช่อดอกไม้ ที่จ๋ารักและตั้งใจทำขออนุญาตมอบรถคันนี้ให้กับ @จ๊ะจ๋า flowers ไว้ใช้ตามใจชอบเลยนะ รับรองว่าสีสวยเข้ากับกิจการ ปักชื่อไว้ให้ที่เบาะด้วย ว่าอนุบาลจ๊ะจ๋าไปไหนไม่หลงแน่นอน และขออนุญาตฝากขวัญถุงไว้ในรถอีกเล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญสำหรับวาระพิเศษนี้ ขอให้รุ่งเรืองในทุกหน้าที่การงานจ้ะและในวันแห่งความรักขอให้จ๋ามีแต่ความสุขสดชื่นแจ่มใส สุขภาพกายใจแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ดีงาม และเป็นกำลังใจที่ดีให้กันอย่างนี้ ในทุกก้าวของชีวิตต่อไปข้างหน้า ขอบคุณอีกครั้งที่อนุญาตให้ดูแลกันนะครับ Happy Our First Anniversary and Happy Heart Day ด้วยความรักเสมอครับ